เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์ทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูชั้นนำของประเทศ มาเจาะที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็ทองคำในช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าเปิดมาแดงเลยนะคะ และก็มาปิดตลาดอยู่ในแดนลบค่ะ โดยเป็นการปรับตัวติดลบลงมาประมาณ สี่ จุดปิดที่ หนึ่งสองห้าสี่จุดเจ็ดศูนย์ จุด วอลุ่ม สองหมื่น ล้าน เอ็ม เอ ไอ บวกมา สอง จุดนะคะ ปิดที่ สองห้าศูนย์จุดแปดเก้า จุด วอลุ่ม เจ็ดร้อย ล้าน ไปที่ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ ปตท.นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สามสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ การบินไทยย่อลงมา สอง วันติดแล้วนะคะ หลังจากที่ขึ้นมาร้อนแรง วันนี้ลงมาอีก เจ็ดสิบ สตางค์ มาปิดที่ สิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ เค ที บี ย่อ สิบ สตางค์ ซี พี โอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ Advance ย่อลงไป หนึ่ง บาทค่ะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ทั้งตลาดหุ้นและตลาดทองคำนะคะ ร่วมพูดคุยกันก่อนกับกูรูท่านแรกในช่วง Wealth Talk ค่ะ พูดคุยกันกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ คุณปิงเห็น จี ดี พี แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ไหมคะ
ก็ออกมาโอเคนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อแต่ต่ำกว่าที่รัฐบาลเขาเคลมมาตลอดนะว่าเอาจี
ค่ะ
ดี พี เกิน สามเปอร์เซ็นต์ มาหลายไตรมาสนะครับ แต่ทีนี้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็ตอนไตรมาสหนึ่งก็สามกว่าเนี่ยนะครับจำไม่ได้แล้วไตรมาสหนึ่งเท่าไหร่นะครับแต่รวมแล้วสองไตรมาสเนี่ยมันทำให้ครึ่งแรกของปีเนี่ย จี ดี พี เราเฉียดเฉียดสามเนี่ย ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ว้าวมากเพราะอะไรเพราะว่า ฐานปีที่แล้วมันต่ำนะครับ
ค่ะ
จี ดี พี เราจะขยายในระดับแบบ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขออภัยในระดับแบบตีสามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งแรกของปีเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่ามันจะไปไฮไลท์มันจะไปอยู่ที่ครึ่งหลังของปี นะครับด้วย จี ดี พี ฐานปีที่แล้วมันต่ำใช่ไหม แต่เราก็ได้เห็นแล้วว่ารัฐบาลเขาบอกว่าเขาปั๊มเกิน สามเปอร์เซ็นต์ มาได้หลายไตรมาสก็แปลว่าไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วอ่ะมันโดดขึ้น
อืม
มันจะทำให้ไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ปีนี้ อ่อนลงเพราะฐานมันสูงขึ้นนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับก็ เราก็ เอ่อไตรมาสหนึ่งมัน สามจุดสอง ไตรมาสสอง สองจุดแปด ไตรมาสสามไตรมาสสี่อาจจะเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่ะก็จะทำให้ จี ดี พี ทั้งปีประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ถ้าทำได้ก็จะดี นะครับ ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ไหว มันต้องเกิน สอง ไง แต่ ดูแล้วลำบาก เพราะจากนี้มันจะมีความไม่แน่นอนการเมืองสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ผลกระทบจากเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดมากขึ้น เอ่อ ก็ได้แต่เอา เอาใจช่วยขอให้ทำได้นะครับ แต่ยากนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าปีนี้เราอาจจะได้เห็น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนไปทาง
ค่ะ
ค่อนไปทาง หนึ่งจุดห้า ด้วย อืม
อืม แล้วอย่างนี้กำไรบริษัทจดทะเบียนล่ะคะน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนจะมีการปรับเป้าดัชนีหรือปรับ อี พี เอส อีกไหมคะหรือว่าไม่ไม่น่าแล้ว
คงไม่ เพราะว่า เพราะว่าผมมามองแย่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ อ่า มองแย่เนี่ย มองแย่ด้วยสมมุติฐานอะไรก็มองแย่ด้วยสมมติฐานว่า เอ่อ กำไรตลาดปีนี้แค่ แค่ เก้าแสนสาม
ค่ะ
นะ เก้าแสนสาม ปรากฏว่าครึ่งแรกของปีอ่ะทำได้แล้ว ห้าแสนสาม ซึ่งก็มาจากผลประกอบการที่ ค่อนข้างดี นะครับ ผลประกอบการที่ค่อนข้างดีในงวดไตรมาสสองเนี้ย เอาไตรมาสหนึ่ง แล้วก็ไตรมาสสองไม่แย่ ไตรมาสสองออกมาประมาณ สองแสนห้า นะ สองแสนห้า กว่าๆ เกือบ สองแสนหก นะครับ สองแสนห้า ก็ ถือว่าดี ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยซ้ำไป แต่แย่ลงเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่ง นะ ไตรมาสหนึ่งประมาณ สองแสนแปด อย่างที่เมื่อกี้ได้บอก รวมสองไตรมาสเนี่ยมันได้ ห้าแสนสาม ไง
ค่ะ
นะครับ ครึ่งหลังของปีผมขอแค่ สี่แสน นะครับ ก็ทำให้ทั้งปี เก้าแสนสาม มันอยู่ภายใต้สมมติฐานที่วางไว้อยู่แล้ว เก้าแสนสาม ก็เติบโตขึ้นประมาณราวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ถือว่าโอเค
ค่ะ
บวกกับดอกเบี้ยนโยบายที่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบาย หนึ่งจุดห้า บวกกับกำไรที่เกิดขึ้นก็คำนวณดัชนีเป้าหมายได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย อย่างที่ได้พูดมาตลอด
ค่ะ
ถ้าตลาดจะลงก็จะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ต่ำกว่านี้เรียกว่าถูกมาก
อืม
เห็นไหม ซึ่งคำว่าต่ำกว่านี้เรียกว่าถูกมากเนี่ย มันใช้งานนี้ใช้คำนี้ได้ผลนะฮะ อย่างเช่นตอนที่ตลาดมันต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย จำได้ไหมที่ผมบอกว่าแนวรับมันสุดๆอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนั้น
อืมอืม
เพราะดอกเบี้ยนโยบายตอนนั้นมัน หนึ่งจุดเจ็ดห้า
ค่ะใช่ใช่
ก็ต้องเอาแนวรับประมาณเนี้ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เรียกว่าถูกมาก
อืม
มันน่าซื้อแต่ซื้อไปแล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะ
ผมก็จะบอกอย่างนี้เสมอ แต่มันน่าซื้อนะ ซื้อแล้วแต่ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่เช่นเดียวกัน
ค่ะใช่ใช่ใช่
ถ้ารอบนี้มันจะต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ ก็ซื้อได้ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะ
น่าซื้ออยู่
นะครับ อ่ะก็โดยสรุปแล้วกำไรตลาด
<laughs>
ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำความผิดหวังอะไร แล้วผมก็ไม่ได้มองดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไม่จำเป็นต้องมีการปรับลดเป้าหมายเซตอะไรเลยทุกอย่างเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
ดอกเบี้ยบ้านเราก็อีกสองนัดคุณปิงคิดว่าเป็นยังไงคะ
ก็ตุลาคมอาจจะไม่ได้ลดดอก ผมคิดว่าแต่ว่า ในตลาดเขาเชื่อว่าจะลดนะฮะ แล้ว
อืม
บางคนเขามองว่าธันวาคมก็จะลดอีกด้วย ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นไหม
โอ้อย่างนั้นก็ หลายครั้งเลยถ้างั้น
ครับ
ปีนี้ลดไปแล้วสามใช่ไหมคะ
ปีนี้ลดสาม
ค่ะ ลดไปแล้วสามเหลือประชุมอีกสองนะคะ
ครับ
ค่ะ อืม ก็คงต้องไปลุ้นกันนะคะในแง่ของดอกเบี้ย ถ้าเกิดลดอีกเนี่ยตลาดหุ้นจะขึ้นจากเดิมอีกไหม จากที่คุณปิงมีการให้เป้าไว้ประมาณพันสามเนาะตัวเลขกลม
ก็ใช่แต่ก็ไม่คือถ้าลดตุลาคมเลยก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นอ่าเป้าเซ็ตอาจจะขึ้นเป็นพันสามร้อยยี่สิบได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ผมเดาว่าเขาลดปลายปีมากกว่าถ้าลดปลายปีก็ไม่มีผลอะไรกับตลาดปีนี้แล้วมันต้องเป็น valuation ของปีหน้า
ๆค่ะ
ก็ ปีหน้าก็อาจจะได้เห็นสักประมาณ ก็พันสามร้อยห้าสิบอาจจะเป็นเป้าได้พันสามร้อยห้าสิบถึงพันสี่
อืม ปีนี้ก็พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยแบบ
อ่า
แปดสิบลงไปต่ำกว่านี้ก็เข้าซื้อได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ ธีมธีมหุ้นปันผลนะคะ สามารถลงทุนได้ในช่วงนี้ไหมคะคุณคุณปิงสแกนให้หน่อยได้ไหมคะหุ้นปันผลที่คุณปิงชอบ
ก็ถือว่าดี คือแม้ว่าแบงก์มันจะดูเสียวๆไงไม่รู้ดอกเบี้ยขาลงเศรษฐกิจไม่ดี loan growth ต่ำแต่ว่าแบงก์ไม่ยอมลงเลย คือเราจะเอาปันผลก็ได้นะครับ แต่นอกจากแบงก์ที่เอาปันผลได้ในระหว่างปันผลระหว่างกาลก็เป็นปตทได้ปตทผมคิดว่าก็น่าสนใจ นะ พี อาร์ เอ็ม ก็ได้ นะฮะ
พี อาร์เอ็ม
อย่างอื่นๆ
พี อาร์ เอ็ม พี่มามารีน
พีอาร์เอ็ม
เหรอ
ใช่ ก็ปันผลดี ที วี โอ ก็ได้ นะ พีอาร์
อืม
เอ็ม ที วี โอ ได้ นะครับเอ่อแล้วก็ปันผลระหว่างกาลตัวอื่นก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ
อืม ส่วนหุ้นต่างประเทศหุ้นสหรัฐไม่ลงเลยค่ะคุณปิง
ผมคิดว่ามีเวลาอีกไม่มากนะครับคือโอเคตอนนี้เขาเน้นขึ้นอยู่แล้วเพราะ บรรยากาศมันให้นะครับเก็งว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเป็นปัจจัยหลักสำคัญนะฮะที่ทำให้เขาเก็งกันอยู่นะครับบวกกับธีมเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของผลประกอบการนะครับที่ไม่ได้แย่แล้วเดี๋ยว NVIDIA ก็รายงานงบด้วยนะครับหุ้นอเมริกาขึ้นได้แต่มันจะมีความเสี่ยงอยู่ที่พฤหัสกับศุกร์นี้การประชุมแจ็คสันโฮ นะครับที่แจ็คสันโฮนะครับก็ถ้า ถ้าเฟดหรือเจพาวเขาส่งสัญญาณชัดเจนอะว่าฉันรอดูข้อมูลนะฉันไม่รีบลดดอกเบี้ย มันจะเป็นข่าวไม่ดี กับหุ้นอเมริการวมไปถึงหุ้นอื่นๆทั่วโลกเลย ก็อยากให้ระวังพฤหัสกับศุกร์นี้ไว้หน่อย นะครับ
ค่ะ แล้วเอ่อกันยาตุลานี่หุ้นอเมริกายังจะลงก่อนขึ้นเดือนพฤศจิไหมคะ
ใช่ นะครับ คือ เรากำลังเข้าสู่ช่วงเขาเรียกว่า low season น่ะของหุ้นอเมริกาแล้วกันยายนเนี้ยโอ้โหเสี่ยงมากที่จะลง
ค่ะ อืม
เออ
เพราะฉะนั้นรอซื้อในเดือนหน้าดีกว่า
ก็กันยาพาพังอ่ะกันยาพาพังอ่ะจะเป็นอย่างนั้นแหละทุกเกือบทุกปี
อืม ค่ะ รอซื้อรอซื้อเดือนหน้าใช่ไหมคะหุ้นอเมริกา
นะครับ ใช่จะดีที่สุด
ค่ะ ซื้อดัชนีหรือซื้อหุ้นรายตัว
ครับ
ถ้าหุ้นรายตัวต้องเป็นตัวไหนที่ดูแล้วตอนนี้น่าจะมี upside ที่สุด แล้วก็ถ้าเกิดลงมานี่ถือว่าถูก
ถ้าถ้าในพวก Mag Six อะครับก็ Alphabet เนี่ยถือว่า พี อี โอเคสุดละ
ค่ะ
กับ Amazon ถือว่าใช้ได้แต่ว่าผมว่า Apple ก็อยู่ในขายหน้าเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีออก Apple ตัวใหม่ด้วย iPhone ตัวใหม่
อืม
นะครับเออก็เดี๋ยวเราไปร้อยหุ้นมันปรับฐานก่อนก็ปลายปลายเดือนกันยาครับน่าซื้อ ครับ
ค่ะงั้นรอก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะคุณปิงช่วงนี้จัดพอร์ตสินทรัพย์อื่นๆไหนอีกไหมคะที่น่าสนใจ
ไม่ค่อยช่วงนี้ไม่อยากเล่นอะไรเลย <laughs> จริงๆแล้วหุ้นไทยกลับเล่นได้นะ
อืม เหรอเออก็จริงเพราะว่ามันก็ขึ้นขึ้นมาหลายตัวนะ
คือมันจะซึมซึมอย่างเงี้ย เออคือมันมันจะซึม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 ใช่ไหมแต่สิ้นเดือนนี้มันมีประเด็นเรื่องการเมืองไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าคุณหมวยให้พูดไหมล่ะคุณหมวยให้พูดไหมล่ะ
แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงคะ พูดแบบซอฟซอฟ ซอฟซอฟ
จะได้พูดเลย
อ่ะเป็น scenario ได้ไหมกับ
คือมันมีประเด็นเรื่องการเมือง
SET Index อะไรประมาณเนี้ยค่ะได้ไหมคะ
คือคือถ้าเราดูจากหนึ่งกรกฎาคมที่คุณอุ๊งอิ๊งโดนสั่งให้หยุดพักปฏิบัติงานจากศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ SET Index อยู่ที่พันร้อยอ่ะ
ขึ้นขึ้นมา
มันก็ขึ้นมาถึงตอนนี้ก็แปลว่าจริงๆแล้วว่า SET Index ตอบรับกับเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งค่อนข้างสูง
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าในวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยศาลรัฐธรรมนูญท่านเกิดวินิจฉัยว่าไม่รอดสมมุตินะว่าไม่รอด
ค่ะ
หุ้นอาจจะตอบรับในทางที่ดีแต่อาจจะเป็นการตอบรับในทางที่ดีครั้งสุดท้ายก็ได้เพราะหลังจากเนี้ย คือประเด็นเรื่องการเมืองอ่ะมันจะกลายเป็นความแบบ ความแบบ ความแบบเข้าสู่โหมดแบบ เซ็งซึมเซ็งอ่ะ
อืม
เพราะว่าสภาก็ต้องเปิดเอ่อเลือกตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาก็เป็นคุณชัยเกษมซึ่ง หรืออาจจะเป็นคนอื่นซึ่งตลาดอาจจะขาดความเชื่อมั่นก็ได้เพราะว่าต้องเขาก็จะไปกังวลเรื่องยุบสภาในอนาคตอีกไง คือก็แปลว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยเราอาจจะตอบรับในทางบวกก็ได้ตลาดหุ้นนะครับ แต่มันอาจจะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายต้องระวัง อ่ะทีนี้ถ้าเป็นกลยุทธ์เราทำยังไงก็ช่วงนี้เราอาจจะเก็บสะสมหุ้นในตามตอนที่ตลาดมันซึมๆเพื่อไปลุ้นช่วงใกล้
ค่ะ
วันวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ได้
อืม
อืม
ก็คือช่วงจังหวะนี้แหละนี่แหละอีกอาทิตย์หนึ่งนี่แหละซื้อได้นะคะ
ใช่ อ่ะแล้วแล้ววันที่เรารู้ผลเราก็ขาย
อืมแล้วลอง เซ็ต ห้าสิบได้ไหมคะ
เออ น่าสนใจอาจจะรอดูหน่อย
ค่ะ
คือมันไม่ต้องรีบไง มันมีเวลาไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าอีกหลายวัน
อืมอืม
คุณก็รอให้ตลาดมันปรับตัวซึมลงมาให้เรียบร้อย
ค่ะ
หาจังหวะลอง เซ็ต ห้าสิบหรือซื้อหุ้น
ค่ะ
รอดูยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมันน่าจะเริ่มไล่ขึ้นแล้ว นะครับ
รอย่อนะคะทีนี้หุ้นที่ที่จะซื้อเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มเดียวกับชุดเมื่อกี้ไหมหรือว่าน่าจะเป็นคนละกลุ่มแล้วก็ในแง่ของ ถ้ามันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วจริงๆเนี่ยค่ะหุ้นที่แบบว่าอาจจะเสียประโยชน์หรือโดนเทขายอาจจะมีไหมคะ
แล้วถ้า คือคือคือเรื่องการเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนขั้วไหมผมคิดว่าคงไม่ถึงขนาดเปลี่ยนขั้ว แต่บรรยากบรรยากาศความเชื่อมั่นมันน่าจะลดลง
ค่ะ
นั้นหุ้นก็จะไม่น่าสนใจเลย
อืม
หุ้นไทย งงไหมคือเราตอบรับกันไปหมดแล้วไง เออว่าให้ใจเห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่พอเราได้เห็นหน้าตาครมใหม่เราอาจจะผิดหวังก็ได้ เดี๋ยวผมก็เลยคิดว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงเราวางแผน short สั้นๆก่อนเอาถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยเก็งกำไร เก็งกำไรยี่สิบเก้าพอนะครับแล้วกลุ่มหุ้นอะไรดีก็แล้วแต่เลือก
ค่ะ
แล้วแต่เลือก
เลือกให้หน่อยค่ะ
แล้วแต่เลือกนะครับ
เลือกให้หน่อยค่ะ
หรือว่าจะเอา Advance ก็ได้ safe safe นะฮะ
อืม
เอา Advance นะครับเอ่อเอา บี อี เอ็ม ก็ได้นะครับอ่า แต่ บี เอ็ม อาจจะไม่แน่เพราะว่าเขาอาจจะมีความกังวลว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณอุ้งไม่อยู่การผลักดันนโยบายอาจจะแย่นโยบายต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะ บี เอ็ม อาจจะพักไว้ก่อนก็ได้นะครับ อ่าแต่ว่า Advance อ่าถือต่อได้นะครับอ่า เอ โอ ที ถือต่อได้อ่ากลุ่มค้าปลีกก็อาจจะถือได้ นะครับอ่า ซี พี โอ ซี พี Extra ถือได้ แต่อย่าง ซี พี เอฟ เนี่ยต้องระวังหน่อยราคาหมูลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค้าปลีกอื่นๆนะครับก็ ซี อาร์ ซี อย่างเงี้ย อาจจะถือได้ถามว่าทำไมถึงถือได้
ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วผมก็จะมีความกังวลเรื่องของ same store sales growth อยู่แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อไม่ดีนะครับแต่ด้วยความที่ หุ้นมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วแล้วก็เป็นไปได้ว่าเอ่อ earning เนี่ยมันอาจจะ พบจุดต่ำสุดไปแล้วก็ได้ตอนไตรมาสสองกลุ่มค้าปลีกอ่ะมันอาจจะมีการเล่นขึ้นมาจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็ได้
ค่ะ ตอนนี้ต่างชาติเขามาซื้อหุ้นไทยบ้างไหมคะ คือเขามองยังไงบ้าง ยิ่งถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยอีกโฟจะไหลเข้าบ้างไหมคะ
จริงๆแล้ว ถ้าลดเร็วเกินไปโฟน่าจะไหลออก นะครับแต่ว่าพอมันเป็นธีมแบบว่าเรารู้เขารู้แล้วแหละว่าลดดอกเบี้ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นอีกเนี่ยเขาอาจจะมองหุ้นไทยดีอยู่ นะครับอ่ามองว่าเรากำลังจะฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจนโยบายการเงินหายตึงตัวแล้วนะครับแต่ การไปเชื่อว่าโฟจะไหลเข้าต่อเนื่องค่อนข้างเสี่ยงนะผมคิดว่าโฟที่เข้ามาในหุ้นไทยรอบนี้มันก็มาเข้ามาพร้อมเอเชียนั่นแหละ
ค่ะ คุณปิง
แล้ว
ค่ะ
มันเป็นฤดูกาลเดี๋ยวกลัวว่าเป็นแบบปีที่แล้วปีที่แล้วเข้ามาแค่สามเดือนแล้วก็ออกเลยกรกฎาสิงหากันยาแล้วเลิกเลยซึ่งปีนี้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อยากให้ระวังนะครับ
ค่ะ ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่นะคะ คุณปิงประเมินว่าน่าจะเป็นยังไงคะ
ก็น่าน่าจะเบาลง <laughs> นะครับดูดูทำนองแล้วอะครับก็น่าจะ เอ่อใช้นโยบายการเงินที่เหมาะสมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับผมมองว่า เอ่อดรเศรษฐพุทธแล้วก็กนงที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าใช้นโยบายการเงินที่ค่อนข้างผิดฝาผิดตัวแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็นโยบายการเงินตึงตัวมากเกินไป
อืม
นะครับ
ค่ะ ก็น่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้น เดี๋ยวรอดูนะคะ แต่ว่าปีนี้ภายใต้ผู้ว่าแบงค์ชาติคนเดิมเขาก็ลดมาตั้งสามรอบแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะคะ อีกสองนัด
ให้พูดตรงๆก็คือ too late สายเกินไป
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
ที่เออแล้วก็ไม่มีความต่อเนื่องอืม
เดี๋ยวเกาะติดกันต่อนะคะ คุณปิงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองและกลยุทธ์ในวันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ต่ำกว่านี้เข้าซื้อได้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะในการทยอยสะสมเลือกหุ้น แล้วก็อาจจะมีการเก็งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะ หรือว่าปัจจัยทางการเมืองที่อาจจะทำให้หุ้นถูกกระชากขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจับจังหวะในการเลือกซื้อหุ้นได้ค่ะ หุ้นเด่นแนะนำกันไปหลากหลายตัวพอสมควร ส่วนหุ้นในตลาดสหรัฐอเมริกา แนะนำให้รอจังหวะซื้อในช่วงเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ช่วงของซีซั่นที่ตลาดสหรัฐอเมริกาจะขึ้นจริงๆจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถึงแม้จะทำจุดสูงสุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังคง bullish อยู่นะคะ แต่ว่าจะต้องมีจังหวะของการย่อแน่นอน ในช่วงเดือนหน้าก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนหุ้นอเมริกา แล้วก็หุ้นไทยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ตอนนี้น่าสนใจน่าลงทุนมากๆเลยค่ะ นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยค่ะ คุณผู้ชมคะ เอาละค่ะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ สัมมนามาฝากกันนะคะ สำหรับใครที่ อยากจะศึกษาหาความรู้นะคะ ในด้านของการลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามสัมมนาของ TNN ในช่วงวันที่ แปด และก็วันที่ เก้า นะคะ ใน วี ที อาร์ นี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ จะพาไปดูทองคำกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่ทองคำเนี่ย ดูเหมือนแบบไซด์เวย์เลือกทางนะคะ จะลงก็ไม่ลง จะขึ้นก็ไม่ขึ้น คนก็ลุ้นนะคะ เมื่อไหร่จะได้ take profit นะคะ เมื่อไหร่จะทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ ปรากฏว่าก็ยังไม่ไปทดสอบ ไฮเดิมที่เคยทำเอาไว้ค่ะนะคะ มาดูกันค่ะว่ากลยุทธ์ในการเทรดทองคำในช่วงหลังจากนี้นะคะ จะต้องทำยังไงช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
TNN ช่อง สิบหก ชวนร่วมงานสัมมนาแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ สิบแปด กับภารกิจครั้งใหญ่ Transforming Thailand ปรับโฉมไทยสู่อนาคตและความยั่งยืน เจาะลึกทุกมิติที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ สังคมผู้สูงอายุ เทคโนโลยี และความยั่งยืน พร้อมฟังนโยบายสำคัญจากภาครัฐ และเจาะลึกมุมมองจากผู้นำทุกภาคส่วน สอง วันเต็ม เข้มข้น ทั้ง สิบห้า วงเสวนา กับ สิบห้า พิธีกรตัวจริง สองเวทีอัดแน่นด้วยวิสัยทัศน์จาก สี่สิบ ผู้นำระดับชาติ Main Stage สัมมนาระดับนโยบาย เข้มข้นกับทุกแนวคิดของผู้นำประเทศ และผู้บริหารระดับสูง TNN Original Stage ยก YouTube ช่อง TNN Original มาจัดให้ชมกันสดๆ อัดแน่นด้วยเนื้อหาพลิกโฉมประเทศ และปลดล็อกศักยภาพไทย ทั้ง World Wealth Health Tech Earth วันที่ แปด และวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีที่อาคาร True Digital Park ชั้น สาม ฝั่งเวส สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง สนใจเข้าร่วมงาน สำรองที่นั่งล่วงหน้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ เพื่อลงทะเบียน และรอการยืนยันจากทีมงาน ห้ามพลาด ที่นั่งมีจำนวนจำกัด TNN ช่อง สิบหก ชวนร่วมงานสัมมนาแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ สิบแปด กับภารกิจครั้งใหญ่ Transforming Thailand ปรับโฉมไทยสู่อนาคตและความยั่งยืน เจาะลึกทุกมิติที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ สังคมผู้สูงอายุ เทคโนโลยี และความยั่งยืน พร้อมฟังนโยบายสำคัญจากภาครัฐ และเจาะลึกมุมมองจากผู้นำทุกภาคส่วน สอง วันเต็ม เข้มข้น ทั้ง สิบห้า วงเสวนา กับ สิบห้า พิธีกรตัวจริง สองเวทีอัดแน่นด้วยวิสัยทัศน์จาก สี่สิบ ผู้นำระดับชาติ Main Stage สัมมนาระดับนโยบาย เข้มข้นกับทุกแนวคิดของผู้นำประเทศ และผู้บริหารระดับสูง TNN Original Stage ยก YouTube ช่อง TNN Original มาจัดให้ชมกันสดๆ อัดแน่นด้วยเนื้อหาพลิกโฉมประเทศ และปลดล็อกศักยภาพไทย ทั้ง World Wealth Health Tech Earth วันที่ แปด และวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ที่อาคาร True Digital Park ชั้น สาม ฝั่งเวส สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง สนใจเข้าร่วมงาน สำรองที่นั่งล่วงหน้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ เพื่อลงทะเบียน และรอการยืนยันจากทีมงาน ห้ามพลาด ที่นั่งมีจำนวนจำกัด
เจาะลึกตลาดทองคำไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้ร่วมพูดคุยกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุข เอ็ม ที เอส โกลด์ ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ตลาดทองคำไซด์เวย์เหลือเกินนะคะ ไม่เลือกทางสักทีค่ะ คุณหมอคะ ปัจจัยอะไรคะที่จะหนุนทำให้ทองคำเนี่ยพลิกพุ่งขึ้นไปทดสอบในบริเวณไฮเดิมได้ค่ะ
ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องการที่ดอลลาร์จะกลับมาอ่อนค่าลงนะครับคราวนี้การที่ดอลลาร์จะอ่อนค่าลงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มอ่อนแอลงอย่างตัวอย่างเช่นในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับภาคค้าปลีกของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มอ่อนแอลงหมายความว่ากำลังซื้อตกลงไปเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์ในช่วงวันศุกร์อ่อนค่าลงมา ดังนั้นในช่วงระหว่าง สองสาม เดือนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์แต่ราคาเริ่มยกฐานสูงขึ้นมาเรื่อยๆจากฐานเดิมที่บริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ถึง ห้าหมื่นเก้าร้อย ตอนนี้ฐานยกขึ้นมาที่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คือยกฐานขึ้นมาประมาณบาทละห้าร้อย
ค่ะ
สำหรับตลาดโลกนั้นก็ฐานยกขึ้นมาจาก สามพันสามร้อย เหรียญขึ้นมาเป็น สามพันสามร้อยส สามสิบ และมีส่วนด้านบนที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่าตอนนี้ทองคำกำลังสะสมพลังเพื่อที่เตรียมจะปรับตัวสูงขึ้นต่อ
ค่ะ
ข่าวหลักที่ตลาดรอคอยก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งจะมีการประชุมของเฟดประมาณกลางเดือนหน้ากันยายน ตลาดคาดการณ์มากกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้คิดว่าเฟดคงจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งหน้า ซึ่งน่าจะเป็นประเด็นใหญ่ที่จะทำให้ทองคำขึ้นในช่วงปลายเดือนและต้นเดือนหน้าครับ
ค่ะ ก็คือ อ่า อยู่ที่บริเวณนี้เลยนะคะ ที่เป็นจุดสะสมพลังอยู่นะคะ
ใช่ครับ
สามพันสามร้อยห้าสิบ
คือถ้าทองคำสามารถเบรกขึ้นเหนือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญได้เนี่ย จะเกิดการขึ้นใหญ่นะครับ บริเวณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ หรือทองไทยเนี่ยทะลุ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ย จะทำให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เหรียญทีเดียวครับ
อืม ค่ะ แล้ว เอ่อ โอกาสที่จะแบบหลุดกรอบด้านล่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังมีไหมคะ หรือว่าไม่มีแล้วคะ คือทองคำตอนนี้เหมือนยกฐานขึ้นมาที่ สามพัน เหรียญนะคะ คุณหมอคะ
เออเราจะเห็นได้ว่ากรอบด้านล่างเนี่ยมันยกสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โอกาสที่จะลงไปบริเวณ ห้าหมื่น หรือ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย เนี่ยเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสภาวะค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาอ่อนค่าอยู่ณขณะนี้ครับ ดังนั้นโดยภาพหลักๆเนี่ยตัวเลขถ้าไม่มีการพลิกล็อกมากหรือภาวะเงินเฟ้อที่ปรับมาสูงเยอะๆเนี่ยก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นได้จากการลดดอกเบี้ยของเฟดครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนบ้านเรา ห้าหมื่นห้าพัน ล่ะคะ คุณหมอคะ น่าจะมีโอกาสมองเห็นได้ไหมคะ
โอ้ ห้าหมื่นห้าพัน ในปีนี้น่าจะยังไกลไป เนื่องจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับ โดยเงินบาทในช่วงสองเดือนมานี้แข็งค่าขึ้นกว่าบาทสี่สิบสตางค์ ซึ่งมันเป็นตัวกดดันราคาทองคำถึงบาทละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำการแข็งค่าของเงินบาทก็มาจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนดอลลาร์แข็งมันก็กลับข้างกลับไปกลับมา
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวกดดันทำให้ราคาทองของไทยเนี่ยขึ้นแต่ขึ้นได้น้อยกว่าราคาทองของตลาดโลกณขณะนี้ครับ
ค่ะ ถ้าทองโลกไปที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เป้าที่คุณหมอเคยให้ไว้นะคะ ทองไทยประมาณกี่บาทคะ
เอ่อทองไทยจะตกประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน
ค่ะ
ถ้าทองโลกไปที่ สามพันเจ็ดร้อย ทองไทยน่าจะแถวแถว ห้าหมื่นสี่พัน หรือ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยได้ครับ
ค่ะ อา
แต่น่าจะยังไม่ทดสอบ ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ฮะ
เต็มที่เลยยังไงก็น่าจะไม่ถึง
ครับ
ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ
ใช่ เพราะว่าเงินบาทน่าจะแข็งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้สะสมพลังก็คือค่อยๆหาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ถือรอ
ตอนนี้เป็นจังหวะที่แนะนำให้เข้าซื้อตลอดนะครับ
ค่ะ
ในช่วงแบบนี้เป็นช่วงที่ทยอยซื้อสะสม นะฮะทีละน้อยทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วก็ไปรอขายในช่วงปลายปีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยินดีสวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะคะ จากแม่ทองสุก เอ็ม ที เอส โกลด์ ค่ะ ประเมินทองคำยังคงเป็นช่วงโซนของการสะสมพลัง คือราคาทองคำไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะ ไม่ขึ้นไม่ลงวิ่งอยู่ในกรอบเพื่อรอจังหวะ ถ้าข่าวลดดอกเบี้ยนะคะ และเกิดการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนหน้ามีโอกาสที่ทองจะพุ่ง ส่วนเป้าหมายในปีนี้ยังคงให้ไว้ที่ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ตีเป็นทองไทยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำ น่าจะไปไม่ถึงไฮเดิมที่ ห้าหมื่นห้าพัน เพราะว่าโดนค่าเงินบาทกดดันเอาไว้ เพราะฉะนั้นทองไทยจะขึ้นน้อยกว่าทองโลกนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับ TNN Wealth ของเราได้เป็นประจำค่ะ ธนวรรณ ปณชนและทีมงานสวัสดีค่ะ